เป็น มีปูนว่ะ มีต่อ
ลงเฟซนะ มาเฟซขายอะ
ขายเลย
<laughs> ถุงเล็กเลยนะครับ ถุงมันเล็กเกินครับ ครับผม อีกหนึ่งรังนะครับผม นี่ครับ หัวนู่นนะครับ รังนี้ใหญ่อยู่นะครับผม นี่ครับ อีกรังอยู่นู่นครับ เอารวดเดียวหมดนะครับผม อันนี้ต้องตัดกิ่งครับผม ใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันด้านล่างนะครับผม ตอนนี้จะให้พรานเอ็มขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นดิบๆเลยครับ รกมากครับ รังก็อยู่ยอดเลยนะครับผม เอาละครับ เราลุ้นกันตรงนี้ครับผม โน่นเลยครับผม รังครับ ปลายยอดเลยนะครับ ครับ ขึ้นมายากเหมือนกันนะครับผม ไต่ขึ้นมายากพอสมควรเลยครับ ครับ เริ่มตัดแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้กลัวรังจะแตกนะครับผม ติดกิ่งเล็กเลยครับ ติดหลายต้นด้วยนะครับผม มาลุ้นกันครับผม ติดหลายต้นนะครับ เฮ้ย นั่นน่ะ ซ้ายมือน่ะ ทิ้งนั่นน่ะ ครับ ตอนนี้กำลังจะหย่อนรังลงมาครับผม ดึงมา โอ้ เกือบหลุดนะครับผม เหลือนิดเดียวครับผม เกือบหลุดเลยครับ อันนี้พรานเอ็มไต่ยอด ไต่ไปเลยครับผม ขึ้นข้างบนเลยครับ เหลือนิดเดียวเลยครับผม เกือบหลุดแล้วนะครับ เหลือไม่กี่กิ่งเลยครับผม อ๋อลำบากครับผม อยู่แบบนี้ลำบากเลยครับ โอ้ตัวอ่อนน่าสวยครับผม ขอจ้วอยู่นะครับผม ใส่ถุงเกือบไม่ได้เลยครับ ได้มั้ย
ไปได้อยู่
บีบควันออกหน่อยนะหัวควันมาหน่อย บีบหัวควันมาหน่อย ครับ
<laughs> เราหมดได้ว่ะ
นะครับ ถุงเล็กเลยนะครับ ถุงมันเล็กเกินครับ
ไอ้ในนู่นนะตกนี่อ่ะ
เริ่มไปเก็บกันเถอะ กำก้น กำก้นมัน
หากบงถึงแรกโลกแล้วอ่ะโคตรคัดเขากัน
เลยก็บอกคมแม่บะ
บนล่างหัว
เดินก้ามันหมอขึ้นไป กระโดดมองหยองมองหยองก็มเข้าไม่ อยู่สามกำนี่ กล้ามใจมีดเต้น เข้าใบมันเข้าเหงาอ่ะ ซ้อบังเลยอ่ะ
ว่ามาดีมาคม นี่
อันนี้
ห้ามมา
ตัวใหญ่อันนี้
เก็บห้างที่มันไงฮะ พอใส่ละ
อันนี้มาซ่อนกันมาได้ไหมผมว่าไง ใครห้างไม่ห้างเหงาปะ
ห่างกัน
ไงบ่ได้บ่เนาะ
เอา เฮ้ย เอาขวดที่ขนาด
เจอกันอีกรังครับผม เหลืออีกหนึ่งรังครับผม เจอกันครับ ครับรังที่สามนะครับผม นู่นครับรังที่สามครับ ตัดกิ่งเหมือนกันครับผม อันนี้ ต้องลุ้นครับผมจะร่วงไม่ร่วงนะครับผม ใหญ่พอสมควรอยู่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันด้านล่างนะครับผม ต้องขึ้นไปตัดอีกแล้วนะครับผมต้นนี้นะครับ ลกเลยครับ
นู่นนะครับผมหลังมันครับ นี่ผ่านแม็ก ขึ้นครับ ทางที่สาม ใกล้จะถึงรังแล้วครับ
มาแล้วครับรังที่3นะครับ เจียวๆเลยครับผมรังเล็กแต่สวยนะครับ
ข้างล่างได้งามอย่างเงี้ย
รังเล็กตัวอ่อนเต็มครับผม
โอ้ย
3รังนะครับ
โอ้ยโอ้ย
3รังครับผมวันนี้ครับ
นี่มาวะ
ใกล้กันเลยนะครับผมห่างกันประมาณ20 เมตรนะครับผม3รังครับผมติดใกล้กันหมดครับ3ชั้นครับผม รังไม่ค่อยใหญ่นะครับผม
เอาไม่ออกเลย
เรียบร้อยครับ หลายโลอยู่นะครับผม3รังนะครับ นี่ครับ ครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เดินทางกลับแล้วครับ
ไอ้บอล
นางพญาครับ
กี่ครั้งเดียวอ่ะ ต้องหวงนะ
นับมือ
ให้โดนเนาะมาหน่อย คุณว่าสามครั้ง เอาไหนนี่ ไอ้หนูนี่ พัดก็ไปฟันนักนี่พัดใส่ ไม่อันนี้มันได้ปากสกรรมมันนี่ ไม่ว่าเนาะ
แต่อัน
ดีนึงได้โลเหรอ ก็ว่าจะเอาอยู่นั่น
ชื่อจะอัน เอาตัวมันด้วยระวัง
ผมเบ็ดแล้วเนาะ
ลูกมีชุดกา
คนอู้จำพี่โสอุ้มจำเบ็ด
แต่บางทีกินมันแล้ว
โลที่ร้อยก็ปี
ห่างผมก็มี ห่างผมก็มีแหละ ที่หาง
ตัวมัน
นี่ต่อ น้องเทพ มาเทพขาย
เอาถ่ายไว้